สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถกระบะนะครับทำมาหากินนะครับ ค้าขายใช้ในครอบครัวนะครับ คันนี้เป็น Nissan Frontier นะครับ รถปี 2006 เปิดมาราคา 125,000 บาทนะครับ เจรจาต่อรองดูรถทดลองขับได้ที่นนทบุรีนะครับ ใครสนใจรีบโทรเลยนะครับ รถปี 2006 เครื่อง 2.7 เกียร์ธรรมดา สภาพสวยงามมากๆนะครับ เดิมเลย ใครชอบหาเอาไปใช้งานเอาไปต่อยอดนะครับ ก็ลองติดตามโทรไปเลยนะครับ สภาพแบบนี้ก็สวยงามครับ หาไว้ใช้งานไม่พลาดแน่นอนนะครับ คันนี้เดิมบางและก็สภาพสมบูรณ์นะครับ นอกในก็สวยงามนี่นะครับสไตล์นิสสันลองชมดูนะครับ เป็นเครื่อง 2.7 นะครับดีเซลนี่นะฮะภายในก็สำหรับใครที่หารถเอาไปใช้งานนะครับ ลองติดตามไว้ก่อนได้เลยนะครับ ถ้ามีรถยังไม่ถูกใจ เวลาที่มีรถสวยๆมาจะได้เข้ามาดูได้ทันนะครับ คันนี้ข้างในเนียนข้างนอกเนียนนะครับ สีก็เงางามนะครับ ดูแลไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นี่คัสซีข้างล่างนะครับ สมบูรณ์ เครื่องไม่มีเยิ้มนะครับ ดูแลไว้ให้เรียบร้อย อยากทราบและอยากรู้ว่าดีจริงหรือเปล่า ต้องไปทดลองขับครับ ไปตรวจสอบสภาพด้วยตาตัวเองนะครับ ไปดูแลเอกสารให้เรียบร้อย แล้วจึงตัดสินใจนะครับ ให้มันเช็คให้เรียบร้อยพาเพื่อนพาช่างไปดูนี่นะครับ สมบูรณ์แห้งนะครับ ดูแลไว้ดี พร้อมสับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบนะครับ ไปชมไปทดลองขับดูก่อน แล้วท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชม ขอให้ได้รถสวยๆไว้ใช้งานกันนะครับ สวัสดีครับ